สวัสดีจ้า วันนี้ส้มตำบ้านนาจะพามาทำยำขนมจีนใส่ปลาป่นสูตรโคราชจ้า เดี๋ยวไปรับชมกันเลยจ้า เราก็จะเริ่มใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุกใส่ประมาณสี่ช้อนค่ะ ส้มตำบ้านนาทำเยอะก็เลยใส่เยอะค่ะ ใส่ตามความเหมาะสมค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่สี่ช้อนค่ะ ก็ใส่กะปริมาณเอานะคะ ส้มตำบ้านนาก็จะใส่ประมาณมะขามเปียกสองฝักแช่ในน้ำร้อนค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บประมาณเกือบถึงหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่าทำเยอะ ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ ใครชอบเปรี้ยว ใครชอบหวาน หรือว่าไม่ชอบก็ใส่ในปริมาณที่พอดีนะคะ ส้มตำบ้านนาก็ยำในโครกค่ะ มันง่ายดี และสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือผงมหัศจรรย์ของเรา ใส่เยอะแซ่บเยอะ ใส่น้อยก็แซ่บเหมือนเดิมค่ะ ตามด้วยขนมจีน ขนมจีนจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ ใช้แบบแห้งมาลวกก็ได้ แล้วก็จะตามด้วยแครอทต้มค่ะ ส้มตำบ้านนาจะกินแครอทต้มด้วยค่ะ ก็เลยใส่ไป ถ้าไม่ใส่ก็ได้จ้ะ แล้วจะตามด้วยพริกป่นจ้า ส้มตำบ้านนากินเผ็ดจ้ะ ก็เลยใส่ไปสองช้อน ถ้าใครไม่กินเผ็ดก็ใส่แค่ปริมาณที่ตัวเองกินนะคะ ใส่ตามชอบจ้ะ ตามด้วยหน่อไม้ต้มจ้า ส้มตำบ้านนาจะเอาใส่ลงไปยำกับขนมจีนเลยจ้ะ ง่ายๆจ้ะ ตามด้วยตะไคร้ซอยจ้า ใส่ลงไปเลยจ้ะ ตามด้วยหอมแดงซอยจ้ะ ใส่ตามชอบเลยจ้ะ หลังจากนั้นส้มตำบ้านนาก็จะใส่ถั่วฝักยาวหั่นฝอย ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะตามด้วยปลาป่นที่บ้านเรียกปลาผงค่ะ ใช้ปลาอะไรป่นก็ได้ อันนี้เป็นปลาฉลาดที่นำไปย่างแล้วมาตากแห้งแล้วก็มาป่นค่ะ ส้มตำบ้านนาก็จะใส่สตอลงไปด้วยค่ะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่พอดีส้มตำบ้านนากินหลายคน ก็เลยจะใส่สตอลงไปด้วยค่ะ แล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ อันนี้ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ส้มตำบ้านนา กับเพื่อนๆกินเผ็ดก็เลยใส่เผ็ดค่ะ หลังจากคนให้มันเข้ากันเสร็จเราก็จะใส่ใบสะระแหน่ลงไปเลยจ้ะ เสร็จแล้วจ้ายำขนมจีนสูตรโคราชใส่ปลาป่น รสชาติออกเปรี้ยวหวานเผ็ด ปลาป่นที่โคราชก็จะเอาไปกินกับขนมจีนแทนน้ำยาค่ะ ที่บ้านก็จะเรียกปลาป่นว่าปลาผงเนาะ จะเอาไว้ใส่กับน้ำพริกหรือว่าเอามากินกับขนมจีนก็ได้เนาะ คลิปนี้ส้มตำบ้านนาก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้ส้มตำบ้านนานะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้สวัสดีจ้า